ต่อไปค่ะ เด็กชายภานุวิทย์พลิงเพราะหรือว่าน้องชิวนะคะ มาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
อ๋อ
กับเพลงเก็บเงินแต่งงานค่ะ
โอ้โหนี่เพลงชั้นครูเลยนะครับเก็บเงินแต่งงานนี่เป็นเพลงของครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งของสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ
ครับ
นั่นก็คือคุณครูเมืองมนสมบัติเจริญขนาดผู้ใหญ่ยังร้องยากเลยเพลงนี้เด็กเป็นยังไงต้องฟัง
ต้องขอเสียงปรบมือดัง ๆนะคะ ให้กับน้องชิวค่ะ
เชิญคร
เชิญคัรับ
บ
พี่อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันแม่ควันใจ ถึงงานจะหนักแม่จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกรียมไม้ หวังให้ได้เงินมา ถ้ารวบรวมเงินได้สักหนึ่งก้อนที่จะมามันแม่ขวัญบังอ่อนอย่าได้ตัดรอนนะล้นจ้า ช่วยบอกพ่อแม่ที่จนแท้นะขวัญตา นึกว่าช่วยกรุณา อย่าเรียกราคา ให้แพง เดือนหก จะยกขันหมากมา พร้อมกับทั้งเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าวมาจัดแจงจำใบแดงแดงมาแต่งงาน คราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เท่าแตรไปหาแห่เป็นหนุ่มสำราญจะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป เดือนหก จะยกขันหมากมาพร้อมกับช่างเงินตรามีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไรจะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าวมาจัดแจงกำใบแดงแดงมาแต่งงาน คราวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างหลักฐาน จะไม่เท่าเตรไปหาเฮ เป็นหนุ่มสำราญจะขอทำกินตลอดกาลอยู่กับบ้านทำงานเรื่อยไป ขอบคุณค่ะ
น้องชิวนะคะกับเพลงเก็บเงินแต่งงานค่ะ
ครับอายุ6ถึง12นะครับท่านผู้มีเกียรติครับดูสิครับเด็กตัวแค่นี้อายุแค่นี้แต่ร้องเพลงอมตะของครูบาอาจารย์ได้
ครับ ครับ
มันน่าทึ่งจริงๆเพราะฉะนั้นเพลงแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเพลงรุ่นอาวุโสผมขออนุญาตเรียนเชิญกรรมการที่อาวุโสสูงสุดนะครับ
คุณ
เอกชัยศรีวิชัย
พี่เอกหลบเลย
ครับก็เรียนเชิญโอ้ไม่อายุเท่ากันแต่ผมว่าดูใบหน้าท่านดูอาวุโสดีครับน่าเชื่อถือครับ
โทรไม่จริง
ครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใบหน้าเขานั่งเครื่องบินนะฮะผมนั่งสองแถว หน้าก็เลยไปก่อนครับ
ครับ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 เรียนเชิญครับเอกชัยครับ
แหมจะพูดไปแล้ว สุขภาพดีมากเลยผมไม่ขาวดำยันหนังหัวเลย
โอ้ครับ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 
ผมหรือคุณครับ
ไม่ต้องทะเลาะกันคุณไปโกกร้านเดียวกันไม่ใช่เหรอฮะ
เออ
ต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับผมเอง มีความรู้สึกตื่นเต้นมากวันนี้ ที่เราได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ๆทายาททางด้านเพลงผู้รับไม้ต่อจากรุ่นพวกเราแต่ไม่พวกเรายังไม่ไปไหนนะฮะ
ครับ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 
แต่ว่าได้รับไม้ ลูกเอ้ยคนสุพรรณเนี่ยเขากินอะไรกันเนาะเสียงถึงเป็นอย่างนี้ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าวัตถุอะไรถ้าจะให้ดังต้องใส่สุพรรณ มันถึงจะดัง อ้าวถ้าไม่มีดินปงดินปืนถ้าไม่มีสุพรรณก็ไม่ดังนะ
จะเอาสักดอกไหม
อย่ามาสักดอกเมื่อกี้กูยังตกใจไม่หายอยู่เลย ต้องบอกว่า วิธีการร้องเพลง ของหนูณวันนี้ มันไม่รู้จะเอาอะไรมาติลูกอะ ไม่รู้เอาอะไรจะมาบอกว่า ตรงนั้นผิดตรงนั้นถูกเพราะจริงๆแล้ว การร้องเพลงเป็นนักร้องมืออาชีพเวลาอยู่ในห้องอัด เขาให้เทคได้ตั้งหลายเทคลูก แล้วนักร้องบางคนนะปัจจุบันนี้อัด20เทคแล้วกัดตัดเอาเนื้อที่ดีมาต่อกันโกหกคนดูก็มีนะลูก แต่ หนู ทำได้สดๆแล้วร้องได้ขนาดนี้จะไม่ปรบมือให้ก็ไม่ใช่แล้วแหละไม่รู้จะพูดยังไงลูก ชอบ
ขอบพระคุณมากครับผมนี่
อาครับถ้าผมจะมามีเมียสุพรรณแล้วผลิตจะทันอยู่ไหมฮะ
ครับ อย่างเอกชัยนี่ไม่มีปัญหาครับปรึกษาเรื่องนี้กับสุรชาติสมบัติเจริญได้เลยครับ
ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้วอา
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
มีแต่นมจีนน้ำยาไม่มีแล้วครับ
โอ้ ขอบคุณจริงๆครับกับความคิดเรียกว่าคอมเมนต์ดีๆ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่จะให้กำลังใจกับเด็กตัวน้อยๆคนนี้แต่นี่แค่2คนนะ
ค่ะ
วันนี้นะปวดหัวทั้งคืนร้องดีทั้งหมด คนต่อไปเลยขอบคุณมากครับลูก
ใช่แล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องชิวด้วยนะคะ